ค่ะวันนี้ครูกุ้งนางได้อยู่ที่สำนักสงฆ์หนองปลาสะเด็ดอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะร่มรื่นแล้วก็มีพลังของเทพเทวาสถิตอยู่แบบ เยอะแยะมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งนางได้รับเกียรติจากคุณวิพร้อมทั้งครอบครัวเจ้าของร้านเนราสแตนเลสแม่สายนะคะให้ได้มารำถวายแก้บน องค์ เทพเทวาอารักษ์ต่างๆรวมถึงองค์พ่อปู่ฤาษี108พร้อมทั้งองค์พญานาคราชณสถานที่แห่งนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมการรำถวายกันเลยนะคะ
เชิญเชิญเชิญร้องเชิญพ่อแก่ฤาษี พระมุนี108ปางมีประนมกอดกราบก้มพนมเม มาอุเม สะโมซอนฤาษีนารอดกอดกำวอนเจิญพร งอนโมนา ระมหามุนีฤาษีนารอด นาเรศและนารายตาไฟเถิดละนา สาวบอกโมนีสาวบอกผู้ชี้รวยต้องรวย มาเถิดออกเอ่ยนำเสนอเอ่ยทุกคนมาวันนี้กราบบูชาพระมุนีโยคีดังกายฤาษีนามรมเมมาปกเกตดังใจไม้พระมุนีนามนดังกายกราบวอนไว้ เอ็น จะรู้กัน ฤาษีเป็นจรุกันพระวิสิทธิ์พระนามประสิทธิ์พระอิปัญญา
ค่ะได้อัดคลิปมาให้ทุกท่านได้ชมนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอนะคะท่านไหนสนใจให้รำถวายก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ